ต้องบอกก่อนว่าคลาสนี้มันเหมือนเป็นคลาสที่ตั้มบอกว่าตั้งแต่หลังจากเรียนจบมาอย่างเงี้ยตั้มจะสนใจคลาสน้อยมากๆครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบว่าเอ้ยเราตั้งใจจริงๆเพราะคลาสอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าลอยๆเบลอๆนะครับด้วยอาจจะด้วยเพราะว่าเหมือนอาจารย์สอนสนุกนะฮะแล้วจริงๆอะคลาสเนี้ย มันมีหลายๆอย่างมันมีหลายๆข้อมูลแล้วก็มันมีเรียกอะไรอะทุกๆอย่างที่มันทุกๆอย่างที่สอนในคลาสเนี้ยมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆซึ่งเราอาจจะมองข้ามไปจริงๆนะครับจริงๆเราเผชิญกับการที่พนักงานเดินมาลาออกของเราเยอะมากนะฮะเราได้ใช้บางอันที่มันอยู่ในข้อมูลที่อาจารย์สอนครั้งนี้เลยนะฮะสิ่งที่อาจารย์บอกมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เราอะเอาไปใช้แค่ตอนน้องจะลาออกมันคือเราเอาไปดูแลน้องๆทุกวันในเวลาที่น้องๆอยู่กับเรานะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้พนักงานที่มีคุณภาพมากขึ้นทั้งตัวเราตัวน้องเรา แล้วก็ขอบคุณที่เป็นตัวแทนในการแจ้งบอกเรามาแบบนี้ว่าเราสมควรดูแลน้องแบบไหนนายเราสมควรดูแลเราแบบไหนนะฮะก็ต้องบอกกันเลยว่าขอบคุณมากๆแล้วก็ประทับใจจริงๆนะครับถ้ามีได้เรียนอีกครั้งหน้ารับรองมาแน่นอนนะครับขอบคุณครับ